ก็เป็นคำถามอีกตามเคยนะครับ สอบถามนะครับ ผมต่อกาวลงดินแล้วแต่สายผมเนี่ยลากสายเอ็นจากขั้วน้ำอุ่นไปจ้ำกาวอีกทีอันตรายไหมครับ ก็จริงๆถ้ากาวดี ผมต้องบอกว่ารอดครับ แต่ถ้ากาวคุณไม่ดีอันตรายครับ ก็คือว่าถ้ากาวคุณลงไม่ดีเนี่ยแล้วคุณไปเอาเอ็นมาพ่วงด้วยเนี่ย บางทีกาวคุณมันลงไม่พอ แล้วเอาเอ็นมาเป็นภาระอีก บางทีเอ็นมันหลวมมันหลุดมันไฟมันมันผ่านมายังไงบางทีมันเกิดอันตรายครับ ยังไงระวังนิดนึงอย่าอย่าเอามาร่วมกันอย่างนี้ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือกาวยังไงขอให้ยาวอยู่ในจุดที่ชื้น ต่อให้บางทีนะครับก็คือว่าคุณไปตีในจุดที่บางทีมันแห้ง มันแห้งบางทีมันลงไม่หมดครับ แห้งก็คือว่ามันไม่มีความชื้นอะพื้นดินตรงช่วงนั้นอะ ก็คือยังไงผมอยากให้มันอยู่ในจุดที่มีความชื้นครับ พอเราชื้นการที่ไฟไหลผ่านจะผ่านได้ดีกว่าที่แบบแห้งครับ สังเกตไหมครับว่าเฮ้ยอากาศพออากาศเย็นๆเนี่ย การที่เราจะโดนไฟดูดเนี่ยครับหรือเราไปแตะไฟ อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ผ่านนะครับ แต่ถ้าเราตัวเปียกนะครับ เคยดูคลิปเคยดูอะไรกันหลายๆที่นะครับ ถ้าเราตัวเปียกเนี่ยไฟมันก็จะผ่านได้ดีกว่าครับ เราก็เลยโดนดูดได้ง่ายขึ้นครับนะ ก็ยังไงก็ อันตราย แต่ถ้ากาวคุณลงดีก็ต้องบอกว่ารอดครับ แต่ถ้ากาวไม่ดี อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ